มาครับตัดมาที่หลังฉากกันครับมาท็อตนะให้สัมภาษณ์กับวินส์แม็กแมนหน่อยวินส์ครับคุณรู้สึกอย่างไรที่ Triple H เขาบุกมาที่นี่ครับผมนะ คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง
เฮ้ยฉันบอกเลยนะว่าในศึกใหญ่ครั้งต่อไปของพวกเราที่จะเจอกับ SmackDown พวกนายจะได้เห็นดีกันแน่เข้าใจไหม Triple H
ฮะโอ้โหทอดบอกอะไรครับเนี่ยฮะโอ้โหวางแผนซ้ำแผนซ้อนดีเหลือเกินนะสำหรับวินส์แม็กแมนนะฮะ อย่างที่บอกไปนะว่าศึกใหญ่ครั้งต่อไปของ Raw น่าจะเป็น Hell in a Cell นะครับผมนะก็รอดูกันได้ฮะ แกเองก็ประกาศไว้เลยนะว่าทุกแมตช์ของแกนะ จะต้องมีกติกา Hell in a Cell ทั้งหมดเลยนะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปอ้าวพี่ฟินของเราฮะ เฮ้ยอันเดอร์เทเกอร์นายชักจะเหิมเกิมกับฉันมากเกินไปแล้วนะฮะ โอ้มากระทืบฉันหลังฉากแล้วอ้าวเฮ้ยอะไรครับเนี่ยอยู่ดีๆไฟก็ดับฮะฟินบาลอบอกอะไรอาจารย์เอตัวเองเดี๋ยวอันเดอร์เทเกอร์โอ้โหเฮ้ยมาเป็นเวอร์ชัน Deadman ฮะนี่อ้าวโหยโอ้ยไปแล้วอ้าวฟินบอกอะไรอย่ามายุ่งกับผมอย่ามายุ่งกับผมฮะนี่อันเดอร์เทเกอร์บอก
อะไรนักหนาวะนาย
เดี๋ยวเจอแน่นะใน Hell in the Cell นะ นี่เดียนเดอร์เทเกอร์กับฟินบาลอครับเตรียมจะได้เจอกันแน่ๆฮะร่าง Deadman ครับกับร่างนะ ไม่รู้ว่าจะเอาร่างไหนมาสู้นะสำหรับฟินบาลอนะ อาจจะเอาร่าง Demon มาสู้กันก็ได้นะ ใครจะไปรู้นะฮะ Hell in the Cell Match นะครับผมนะรอดูกันต่อไปแล้วกันมา แมตช์นี้ครับเป็นแมตช์ทัวร์นาเมนต์หานะ นี่ครับผมนะ หา number one contender ครับนะ ที่จะไปเจอกับ Awesome Truth นะครับผมนะ นี่ครับ สี่ร้อยสี่สิบเก้า pound สี่ร้อยสี่สิบเก้า ปอนด์ครับผมนี่ จากแคนาดาส่งเข้าประกวด เดวิดฮาร์สมิธกับไทสันคิดฮะ The Hart Dynasty นี่มาแล้ว Hart Dynasty ครับมาแล้วฮะนี่เป็นไงล่ะฮะเฮ้ยหนุ่มหล่อมาแล้วนี่เป็นไง นี่ครับผมนะ ก็แมตช์นี้ครับนะ ใครชนะจะได้จะไปเจอกับทางด้านของ Awesome Truth ต่อไปหรือเปล่านะ เออ ก็ต้องรอดูกันเพราะว่าเนื้อเรื่องนี้สามารถพลิกแพลงกันไปมาครับนะแมตช์นี้เป็นแมตช์ tag team นะ ไม่ได้เป็น tornado tag นะครับผมนะ เป็น tag team ทั่วไปนะ นี่ครับ ก็ไทสันคิดนะกับเดวิดฮาร์สมิธนะฮะ นี่ก็ตอนนั้นนี้รู้สึกว่าจะจับคู่ tag team กันนะครับผมนะเดวิดฮาร์สมิธนี่ลูกชายของทางด้านของ British Bulldog ไงนะครับผมนะ ส่วนทางด้านของไทสันคิดนี้น่าจะเป็นสามีของนาตาเลียนะครับผมนะ อ่า ลูกสาวของจิมไนฮาร์ตนั่นเองนะ นี่ครับ คู่นี้ต้องมาเจอกับทางด้านของนะ เฮ้ Hart Dynasty ต้องมาเจอกับนี่เลย มาแล้ว นี่มาแล้วจ้านะฮะ นี่ครับ ออกมาแล้วกำลัง dance ออกมานะตอนนี้ตืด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  นี่เป็นไงล่ะเต้น dance ซะด้วยนะนี่มีพลุซะหน่อย โอ้ก็จะออกมาพลุ นี่ครับคู่ต่อสู้ของเขาครับผมนะฮะ นี่ Matt and Jeff The Hardy Boys นะ The Hardy Boys นะหรือว่า The Hardys นะ มาแล้ว แมทกับเจฟครับนะ นี่วันนี้ครับต้องมาเต้นนี่เฮ้ยจะเอาแชมป์ tag team กลับคืนมาให้ได้นะ คู่นี้เหมือนเคยเจอกันแล้วนะครับ ในเอามาสดบทเป็น GM ของเรานะ แต่ว่าวันนี้ต้องมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับผมนะ เพื่อหานะ number one contender ครับผมนะ จะไปชิงแชมป์ tag team ต่อไปนะ ก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะ นี่ครับแมทกับเจฟนะ มาดูกันดีกว่าในแมตช์นี้นะครับผมนะ ฝากซีรีส์ของเรากันสักนิดหนึ่งนะฮะ เอามาสดบทเป็น GM ฮะ ซีรีส์ที่จะเอานักมวยปล้ำไม่ว่าจะเป็นสมาคมใดก็แล้วแต่ที่พอหาทำ template ได้นะ จะมายำอยู่ในเนื้อเรื่องนะครับผม full show ทุกวันศุกร์แบบนี้นะฮะ สิบเจ็ดนาฬิกา ฝากกดติดตามกันให้หน่อยครับ ช่องของเรา NatKhammin Gaming นะครับ กดไลค์กดคอมเมนต์กันครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะฮะ The Hardy Boy ครับ หรือ Hart Dynasty ใครจะเป็นผู้ชนะพักกันสักแป๊บเดี๋ยวกลับมาครับ ไปฮะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ มาลุยกันดีกว่าครับ แมตช์นี้ ยี่สิบ นาที time limit ครับนะ แมตช์การหา number one contender นะ จะไปเจอกับทางด้านของ Awesome Truth ต่อไปนะครับในแมตช์นะ tag team นะครับผมนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปเจอกันในศึกไหนนะฮะ แมตต์ฮาร์ดี้ครับผมนะ เดินเข้ามาก่อนเลยเจอกับเดวิดฮาร์สมิธฮะ มา มานี่จับมาใส่เป็น back suplex ลงไปครับแมตต์ฮาร์ดี้ Hart Dynasty ครับ เจอกับทางด้านของนะ อ่า The Hardy นะครับผมนะ หรือว่า Hardy Boys นั่นเองนะ มาเหวี่ยงมาหนึ่งทีเดวิดฮาร์สมิธรวบหลังมาทุบหลังใส่แมตต์ก่อน แล้วอ้าวเฮ้ย อะไรเนี่ย โอโมส เฮ้ย โอโมสมาจากไหน โอโมสวิ่งหน้าตั้งมาเลย เฮ้ย ยังไงจังหวะนี้โอโมสอ้าวแล้วอ้าวเฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย นาย นายมาช่วยฉันหรือเปล่าฮะโหไทสันคิดบอก คุยกับโอโมสเฉยเลยอะไรวะเนี่ย แล้วทุบหลังใส่สักทีนึงอ่อน ยังไงแล้วจับมาใส่ Atomic Drop ลงไปครับ โดยทางด้านของแมทฮาร์ดี้ต่อย ไม่ได้เอาต่อยคืนเหมือนกันกรรมการยืนตรงนี้เดี๋ยวมึงโดนโดนต่อยนะ ไปสักทีนึงกรรมการบอกอย่าอย่ามาต่อยผมเออผมมีลูกมีเมียแล้ว อย่ามาต่อยกับผมเลย แล้วโอโมสไปไหนวะเนี่ย โอโมสสงสัยมาป่วนเดอะฮาร์ดี้แน่เลยฮะ โอ้โห หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนี่ อ่า สัปดาห์ที่แล้วนะครับผมนะแมทฮาร์ดี้นี่คือเจอกับทางด้านของ นะ เอ็ม วี พี ไปนะ แล้วโอโมสนี่คือแกโดนไล่นะ แกโดนไล่ออกนะครับผมนะ ไม่ให้ช่วย เอ็ม วี พี นะ จนทำให้ทีมแพ้ไปนะเอาโดนเหวี่ยงไป อัด turnbuckle ซะหน่อยเจฟฮาร์ดี้เจฟช่วยพี่ชายเปล่าเฮ้ย เจฟบอกอะไรครับ ผมยังไม่มีบทนะตอนนี้ผมยังไม่มีบท โอโมสเดินมายอกแยกยอกแยกเฉยๆ ไม่มีอะไรฮะ โดนศอกจามหัวก่อนเดวิดฮาร์สมิธ แล้วจับมาใส่ Atomic Drop อีกครั้งหนึ่ง แมตต่อยสักทีหนึ่งแมทเหมือนมี finisher แมทบอกมานี่เตะซะเลยละกันมาโฮโยใส่ Twist of Fate ลงไปเลย ทางด้านของแมทฮาร์ดี้เจฟเอาเจฟเหมือนจะมาขัดฮะ ลากศพเดวิดฮาร์สมิธขึ้นมาก็ต่อยครับ เอายังไงเจฟเจฟเออเจฟไปเถียงกับกรรมการซะอย่างนั้นฮะ เจฟบอกก็กูจะออกอยู่นี่ไง เออ แล้วอะไรมานี่จับ Russian Leg Sweep ลงไปก่อน แมทฮาร์ดี้ใส่ finisher ไปดอกหนึ่งแล้ว ไทสันคิดบอกอะไรครับเนี่ยเอาเอาแล้วยังไง tag น้องชายเข้ามาหน่อยละการแมทฮาร์ดี้ฮะ ปัจจุบัน tag team นะ ในส่วนของ นะ ที เอ็น เอ Impact นะฮะสำหรับ The Hardys นะฮะ ก็เหมือนมีข่าวนะว่าพวกแกนะ พวกเขาทั้งคู่นะครับผมนะ ก็ทั้งแมทแล้วก็เจฟนะอยากกลับมาปล้ำที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะครับผมนะ ก็ต้องรอดูกันเผื่ออาจจะมาเซอร์ไพรส์สักใครสักคนนึงอ่ะกลับมาเซอร์ไพรส์ใน Royal Rumble ก็ได้นะครับผมนะสำหรับในส่วนของ The Hardys นะฮะ มาจับรวบมาได้ ทุบหลังใส่เดอ่าไทสันคิดครับที่เพิ่ง tag เข้ามา โอโมสนี่แกเดินมาเดินดุ่มๆเฉยๆเหรอเมื่อหรืออะไรยังไงเวียง เจฟฮาร์ดี้เวียงไทสันคิดจับจึ๊บมาใส่เป็น Edge-O-Matic ลงไปกรรมการรีบนับเร็วเข้า กรรมการอะไรเนี่ยอ้าวกรรมการอ้าวแล้วเอ้ยมัวแต่สนใจอะไรอยู่โอโมสบอกโอโมสแค่อยากจะมาคุยกับกรรมการเฉยๆแค่นั้นเองโอโมสอยากคุยนะเออกรรมการบอกอะไรครับโอ้ยอยากคุยเดี๋ยวรอหลังแมตช์ก็ได้ครับผมนะอย่าไม่ต้องมาคุยกับผมเข้าใจเปล่าฮะ อ่าแล้วโอโมสกำลังจะไปหรือเปล่าหรือยังไงโดน arm drag ครับเจฟฮาร์ดี้โดยไทสันคิด ยังไงนี่ฮะมานี่จับอ้าวโดนอีกแล้ว Edge-O-Matic ลงไปครับโดยทางด้านของเจฟฮาร์ดี้อ้าวแล้วขาติดเชือกซะอย่างนั้นโอ้ยแมทบอกอยากจะเข้าไปช่วยซะหน่อย เฮ้ยติดเชือกติดเชือกยังไงจังหวะนี้ไทสันคิดฮะ อะไรอะไรแกแกไม่มีสิทธิ์ฮะ เฮ้ยมาเจอกับพวกเราเหรอฮะ Hart Dynasty นี่เป็นไงล่ะ dropkick ใส่ซะเลย ทีมนี้นี่ไม่อยู่ใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แล้วนะครับผมนะ ไทสันคิดนี่แกรู้สึกว่านะจะ เรียกว่าปล้ำไม่ได้แล้วแหละนะฮะโดนท่า น่าจะเป็น Bronco Bust เอ้ยไม่ใช่สิน่าจะเป็น ชื่อท่าของซาโมโจอะนะฮะจนทำให้ตรงกระดูกตรงท้ายทอยของแกนะ บาดเจ็บนะฮะจนไม่สามารถขึ้นปล้ำได้อีกเลยนะฮะ ส่วนทางด้านของนะเดวิดฮาร์สมิธนี่ไปปล้ำที่นิวเจแปนอยู่นะสำหรับ นะ เดวิดฮาร์สมิธนะฮะลูกชายของทางด้านของ British Bulldog นะฮะ เดวิดบอยสมิธนั่นเองนะ ก็ถือว่ารอดูกันแหละนะคู่นี้เคยเจอกันมาในเอามาสดนะฮะอย่างที่บอกไปและเป็นฮาร์ดี้ที่สามารถเอาชนะไปได้นะครับผมเนาะ ก็ต้องรอดูกันแหละนะว่าใครจะเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้เดวิดฮาร์สมิธฮะ กับทางด้านของไทสันคิดฮะเจอกับแมตต์และเจฟเดอะฮาร์ดี้บอยนะ เมื่อกี้ European Uppercut ไปครับแล้วขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วกระโดดหักคอครับโดยทางด้านของไทสันคิด นี่ตัวเล็กกว่านะ ถือว่ารุ่น cruiserweight ด้วยกันทั้งคู่แหละสำหรับทั้งเจฟแล้วก็ในส่วนของไทสันคิดนะฮะ เจฟนี่จะตัวสูงกว่านิดนึงแหละนะ มา tag พี่ชายครับแมทฮาร์ดี้ มาแมทบอกได้เวลามานี่อาเกี่ยวคอ slingshot ฮะ ตุ้งนุง slingshot ลงไปซะเลยมาแมทฮาร์ดี้บอกมาได้เวลาหักขาเตะข้อพับสักทีนึงก่อน โอโมสนี่พยายามจะมาช่วยเหลือเดวิดฮาร์สมิธนะเพราะว่าโอ้พยายามจะมาช่วยทีมฮาร์ดไดเนสตี้นะฮะเนื่องจากว่าเดอะฮาร์ดี้นี่คืออ่าจัดการกระทืบพวกแกไปนะในส่วนของ นะครับผมในในสัปดาห์ที่ผ่านมานะ เดอะฮาร์ดี้นะครับผมเนาะผมไม่รู้เหมือนกันจะช่วยเหลือได้หรือเปล่านะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับเจฟฮาร์ดี้จัดการกระทืบไทสันคิดสมอบกระแตตุยเอาเฮ้ยแล้วเอาเฮ้ยอะไรอะเจฟ เจฟบอกเอ้าอะไรพี่ชายโอ้โหอยู่ดีๆก็มาผลักผมอะไรครับเนี่ยโอ้โหพี่ชายบอกขอโทษทีมือมันลั่นไปเอง เดวิดฮาร์สมิธอะไรไทสันคิดไทสันคิดเอ๋ยโดน chop block ฮะ โดยทางด้านของเจฟ เจฟบอกอ้าวแมทพี่ชายเมื่อกี้อยากปล้ำใช่ไหมอาจัดให้ไป tag เข้ามาอีกแล้วไทสันคิดโดนต่อยไทสันคิดอ้าวโดนฮะ แมทฮาร์ดี้บอกมานี่อ้าวโดนซะอย่างนั้นมาเสียบเข้าล็อกยก snap suplex ลงไปครับ แมตช์ผ่านไปแล้วห้านาทีฮะรู้สึกว่าจะใส่ Twist of Fate ไปแค่รอบเดียวเท่านั้นเองนะสำหรับในส่วนของแมทฮาร์ดี้นะฮะ finisher หลักๆเนี่ย แต่ว่ายังฮะยังยังยื้อกันได้อยู่นะในช่วงแรกๆ โอ้ยโดน calf kick ลงไปโดยทางด้านของไทสันคิด ทิ้งศอกซ้ำเข้าไปแมทหลบมาก่อน แมทวิ่งมาชาร์จเอาจะชาร์จกรรมการเอาเตะกรรมการซะงั้นเลย โอ้ย ไทสันคิดฮะโอ้แกนี่มายืนขวางเอาแล้วยังไงโอโมสโอโมสบอกมานี่ stunner ฮะ slingshot เลยโอโมสบอกได้จังหวะดีแล้วยังไงจังหวะนี้โอโมสยังไงเอ้ยกรรมการมันฟื้นตัวมาว่ะทำไงดีวะ ยังไงจัดการเอาหนีก่อนละกันโอ้โหเฮ้ยกรรมการบอกอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นโอ้โห โอ้ไทสันคิดมันโกงนี่หว่านะโอ้โห นี่รอ summon ฮะรอ summon ในส่วนของโอโมสฮะขึ้นมาช่วยนี่หว่าโอ้โหอะไรเนี่ยแมทบอกไปแล้วอ่ะแมทบอกไปก็ได้เหวียงอัด turnbuckle ไปก่อนเอาพี่ชายจัดการ double team กันหน่อยไหม ยังไงจังหวะนี้พี่ชายบอกโอ้ยเกิดยังสลึมสลืออยู่เลยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ ฮะมานี่โดน drop toe hold ลงไปโดยเจฟฮาร์ดี้ ยังไงเจฟบอกอ่ะพี่จัดการทีซิ หายฟื้นหายมึนแล้วนี่เป็นไงล่ะนี่แมทฮาร์ดี้เอาเตะเจฟซะอย่างนั้นไทสันคิดเข้า tag เข้ามาแล้วเข้า tag เข้ามาแล้วเข้าใจเปล่าเตะร่วงไปเลยฮะไทสันคิด เป็นไงล่ะแมทฮาร์ดี้ฮะ โอ้โหยังไงจังหวะนี้ suicide dive เปล่าฮะเรายังไงจังหวะนี้อ่ะกรรมการนับเขาเอาครับ มาเตะใส่เดวิดฮาร์สมิธแทนละกันจังหวะนี้ เดวิดฮาร์สมิธบอกมึงมายืนอยู่ตรงนี้เหรอฮะนี่อ่ะนี่ยื้อซะหน่อย ได้เวลาโกงได้เวลาโกงพูดเลยมานี่ฮะนี่ไทสันคิดบอกอะไรนักหนานี่หัวเมงใส่ headbutt ลงไป กระทืบซ้ำด้วย แมทบอกอย่ามายุ่งกับผมฮะเข้าใจเปล่าไทสันคิดแกนี่โอ้โหแกนี่โดนหนักเหลือเกินมานี่จับบูลด็อกลงไปครับโดยแมทฮาร์ดี้ แมทบอกมี finisher แอบมี signature และอาลากศพขึ้นมาอย่าอย่ามายุ่งกับผม ยังไงไทสันคิดปวดหัวเลยต่อยสักทีนึงงอนเตะอีกสักทีแมทฮาร์ดี้บอกได้เวลาเวียงไปเด้งมาหนึ่งเชือกอาจจะจับจึ๊บมา side effect ฮะ side effect ลงไปโดยทางด้านของแมทฮาร์ดี้ ยังไงจังหวะนี้อาลากศพมันขึ้นมาก่อนยังไงจึ๊บหนึ่งทีเตะมาใส่เลยละกัน Twist of Fate ลงไปครับโดยทางด้านของแมทฮาร์ดี้เจฟวิ่งเข้ามาขัดอ่ะยังไงจังหวะนี้ลากศพขึ้นมาโอ้ยไทสันคิดบอกยังยื้อได้เว้ย โอ้โดนไปสองดอกแล้วมั้งเนี่ยไทสันคิดฮะ มามานี่แมทฮาร์ดี้ฮะยังไงจังหวะนี้จับมา Atomic Drop อีกสักทีหนึ่ง อ้าวเดินมาอยู่เอ้ยเดินมาโอ้เดินตัดหน้าเหรอนี่เหวียงอัดเข้าบันไดเหล็กไปเลยฮะโอโมส โอโมสบอกนี่เดินตัดหน้าน้องโมสได้ยังไงน้องโมสจัดการตืบซะนี่เจฟฮาร์ดี้โดนแล้วโอ้โห เจฟบอกกูไม่น่าไปเดินผ่านมันเลยนี่เอ้ยโอโมสนี่พยายามเชียร์อยู่นะไทสันคิดนะ ยังไงเอาหยิบเก้าอี้แล้วเปล่านั่นน่ะเอาหยิบเก้าอี้มาแล้วทำไงโอ้โหโอโมสบอกไม่ไม่ไม่ฮะเดี๋ยวกรรมการมันเห็นมันปรับแพ้ฟาว แมตต์ฮาร์ดี้นี่ก็โอ้ย ยังไงไทสันคิดเหวี่ยงไป มาเด้งมาหนึ่งเชือกเอาโดน jawbreaker ซ้ำฮะ แมตต์บอกอะไรนักหนาว่าไอ้ไทสันคิดเนี่ยฮะ เฮ้ยมานี่จับเอาโดนเหวี่ยง reverse ฮะเหวี่ยงไป มาจึ๊บหนึ่งทีโดดหลบมาก่อน อ่ะยังไงอ่ะโดดหลบอีกสักทีหนึ่งแล้วจึ๊บหลบโอ้ยหลบสามทีแล้วเฮ้ยโอ้แมทบอกมุมโวยไม่ไหววิ่งเว้ยเหนื่อยฮะมานี่เอาโดนนะ เป็น hurricanrana ลงไป แมตช์ผ่านเกือบสิบนาทีแล้วครับผมนะไทสันคิดบอก tag หน่อยสิเดวิดฮาร์สมิธแกนี่อู้นานแล้วนะ อ่ะเดวิดฮาร์สมิธฮะยังไงจังหวะนี้เจอกับแมทอีกครั้งหนึ่งตบซ้าหลบก่อนแมทบอกอะไรมานี่แจกจ่ายเตรียมแจกจ่ายนะเตรียมแจกจ่ายความเจ็บปวดใส่เอฟเฟกลงไปเลยละกันฮะโดยทางด้านของแมทฮาร์ดี้มาลากศพขึ้นมาได้เวลาปิดฉากเหวี่ยงไป อัด turnbuckle ไปก่อนยังไงเจฟเร็วแล้วเข้าอ่ะอ่ะลากศพขึ้นมาเจฟ อ่ะโดนต่อยแล้วยังไงเอ้ยเป็น Twist of Fate จากเชือกเส้นที่สามเอ้ย Twist of Fate ลงไปฮะเดวิดฮาร์สมิธโดนแล้วยังไงจังหวะนี้จับกดเลยเปล่ายังไงอ้าวเฮ้ย โอ้โหแมทบอกยังยังไม่กดฮะยังไม่กดกรรมการบอกเอ้ยเจฟอย่ามายุ่งเออ ยังไงโอ้นี่เป็นไงล่ะแมทบอกแน่เดี๋ยวฉันจะไปชิงแชมป์ tag team อีกครั้งเข้าใจเปล่าพวกเราเคยเสียแชมป์ tag team มาแล้วนะกับทางด้านของเจอรี่โชว์อาเหวี่ยงไปอีกครั้งหนึ่งครับฮาร์ดไดนิสตี้เกียมโดนอีกแล้วแล้วเนี่ยฮะเจิบเจิบหนึ่งทีจับวืดฮะแมทฮาร์ดี้ ยังไงเดวิดฮาร์สมิธบอกโอ้โหอะไรวะเนี่ยกูมาเป็นตัวโดนใช่ไหมฮะยังไงต่อยอีกทีเดวิดฮาร์ดบอกอย่ามายุ่งกับผมยังไงเอาหายไปไหนวะแมทมันหายไปไหนแมทบอกตั้งท่ารออยู่แล้วจับใส เอฟเฟกอีกสักครั้งหนึ่ง ยังไงจังหวะนี้แมทฮาร์ดี้ลากศพ ทางด้านของนะเดวิดฮาร์สมิธขึ้นมาจับเหวี่ยงไป อัด turnbuckle นี่เอาเข้า turnbuckle ฝั่งแกนี่แหละฮะ มาโอ้ไทสันคิดแกโอ้ยแกมัวแต่เชียร์อยู่เอาโดนเตะส่วนแล้วเจฟ Twist of Fate ฮะเอ้ยแมทฮาร์ดี้ Twist of Fate ไปกรรมการนับแล้วเอาจะจับโกดไม่ได้โอ้ย เดวิดฮาร์สมิธฮะยังช่วยเหลืออยู่โอ้ยยังมีแบบยังไหวอยู่ฮะเดวิดฮาร์สมิธบอกผมยังไหวผมยังไหว โอโมสแกมาทำไมนี่ฮะเกยแกเดินไปเดินมานี่อ่ะลากศพขึ้นมาเจฟบอกโอ้โหเอาแล้วเอ้ยอยู่ดีๆก็ hot tag hot tag เฉยเลยไทสันคิดมาไทสันคิดบอกผมมาละกราบนะผมมาละกราบผมอยากจะเตอร์พูนไม่ศอกใส่ทางด้านของนะแล้วยังไงเดวิดฮาร์สมิธบอกมานี่เอ้ยไทสันคิดฮะพลิกศพมายังไงอ้าวเออมัวแต่เซอยู่หันมาเร็วเข้าเออจะ springboard เหรอเอาโดนต่อยร่วงไปเลย เอา hot tag ทำไมโอ้โหไทสันไอแมทบอกอะไรเนี่ยแกมา hot tag ใส่แล้วก็จากไป อะไรครับทิ้งศอกสักทีหนึ่งกรรมการนับเขาเอาฮะ เขาเอาคู่เลย มานี่ เตะข้อพับสักทีนึงก่อนฮะ เฮ้ย อยู่ดีๆ hot tag แบบงงๆฮะไทสันคิดบอกโอ้ผมก็งงอยู่เหมือนกัน finisher แกนี่คืออะไรนะไทสันคิดฮะ ยังไงจังหวะนี้มา side headlock สักทีนึงก่อน ยังไงกรรมการนับสี่แล้วเหวี่ยงขึ้นเวทีไปไม่ขึ้นฮะ แล้วอัด barricade ก็ไม่อัดแฮะ กรรมการนับห้าแล้วรีบขึ้นมาบนเวทีกันทั้งคู่ก่อน มาแล้วเอาวิ่งวิ่งไปไหนฮะแมทบอกมานี่หันหน้ามา จับเหวี่ยงไปอัด turnbuckle ฮะ เจฟยังไงแมท แมทบอกยังไงดีวะอะเจฟจัดการเปล่าฮะเจฟยังไง มารอฟื้นอยู่หรือเปล่าเตะสักทีหนึ่งฮะแมทโอ้ยมาแต่ยืนมืนอยู่ปะโถเอ้ยเหวี่ยงไป อัด turnbuckle ครับนะไทสันคิด โอ้ยสงอสงแงเหลือเกินไทสันคิดบอกอะไรนักหนามานี่เอาแล้วเอา เอ่อท่าอะไรเมื่อกี้ โอ้ยคนนึงก็จะเตะคนนึงจะ clothesline ต่อยสักทีนึงอ้าวไม่ได้โดน spinning ต่อยลงมาฮะ มาแล้วถีบยันสักทีนึงก่อน โอโมสแกไปแล้วเหรอ ฮะอ้าวเจฟเจฟเจฟมาจากไหนนี่เฮ้ย อ้าว tag ไทเอ่อเดวิดฮาร์สมิธขึ้นมาครับ ในส่วนของฮาร์ดไดเนสตี้ยังไงแมทแมทโดนเตะก่อนโดยไทสันเอเดวิดฮาร์สมิธแล้วรวบกดเลยละกันฮะมัวแต่ลือยื้อลีลาอ้าวเฮ้ยอ้าวกรรมการกรรมการทำอะไรอยู่ กรรมการเอ้าโดนเตะเขี่ยร่วงไปแล้ว โอ้ยโอโมสมาช่วยฝั่งนู้นก่อนโอ้โหโดนกดปุ๊บมาช่วยฮะ กรรมการบอกอะไรโอ้โหอยากคุยกับผมเดี๋ยวแลกไลน์คุยกัน หลังจบงานเข้าใจเปล่าฮะอย่ามาคุยกันตอนผมมีหน้าที่เข้าใจไหม ยังไงอ้าวมาอ้าวฝั่งนู้นโดน Twist of Fate อีกครั้งหนึ่งฮะเดวิดฮาร์สมิธโดนต่อยอีกแล้ว แล้วเจฟ clothesline ไทสันคิดร่วงไปก่อน เดวิดฮาร์สมิธโดนนะฮะ Twist of Fate ลงไป แล้ว springboard บุย แล้วยังไงจังหวะนี้กรรมการ กดแล้วเย้าเอาเอ้ยเอาไปไหนอีกแล้วอ่ะ ฮะยังไงโอโมสโอ้โหมัวแต่สนใจโอโมสอยู่ไทสันคิดบอกมาช่วยเลย โอโมสบอกเอ้ยกรรมการบอกอะไรนักหนาเราโอโมสไป ไปไปได้แล้วเอออย่ามาคุยอะไรนักหนาอ้าวแล้วโดน small package ฮะ แล้ว small package อยู่กรรมการ กรรมการ กรรมการมัวแต่สนใจอยู่ โอ้ยมัวแต่สนใจโอโมสฮะมัวแต่คุยแลกไลน์กันอะไรกันเนี่ยฮะโอ้โห แมทฮาร์ดี้บอกโอ้โหกูรวบกดเนี่ยมึงไม่เห็นหรือยังไงฮะโอ้โหกรรมการ ฮะ โอ้แมทบอกเซ็งเลยโอ้โหอุตส่าห์ใส่ finisher หลายดอกแล้วนะเนี่ยฮะ มาอ่ะรวบตึงมาจะต่อยหลบได้ครับเดวิดฮาร์สมิธเหวี่ยงไปเข้า turnbuckle ฝั่งตัวเองครับ ยังไงจังหวะนี้อ่ะต่อยสักทีนึงก่อนฮะ ยังไงเตะสักทีฮะแมทบอกอย่านี่เป็นไงล่ะฮะ เฮ้ยพวกแกนี่โดนช่วยตลอดเลยนะฮะพวกแกนี่ยังไงจังหวะนี้เตะสักทีหนึ่งครับผมนะ แล้วเอาโดนเหวี่ยง reverse อัด turnbuckle ไป แมทบอกโอ้ยแมทปวดหัวแมทสั่นหัวดิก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 เลยนะยังไงต่อยสักทีโดนศอกกลับแล้ว เดวิดฮาร์สมิธบอกอะไรนักหนาฮะต่อยอีกสักทีอ้าวแมทต่อยคืน แมทบอกเอาโดนเตะคืนเหมือนกัน เจ็ดนาทีครึ่งสุดท้ายครับแมตช์นี้ Belly to belly ลงไปโดยทางด้านของเดวิดฮาร์สมิธ แมทบอกยังเฮ้ยท่านี้มัน basic เกิน spinning ต่ออ่า spinning punch ก็ไม่โดนอีกเอา tag ไทสันคิดเข้ามา เอ๊ะอะไรเนี่ยฮะอยู่ดีๆก็ tag ต่อยสักทีหนึ่งอ่าแมทบอกอะไรเนี่ยฮะ แกมาทำไมแล้วอ้าวเฮ้ยมาใส่ suplex ซะอย่างนั้น suplex ใส่เดวิดฮาร์สมิธซะอย่างนั้นฮะโอ้โหแล้วยังไงนี่เฮ้ยเตะใส่กรรมการด้วยไทสันคิดเตะอีกสักทีหนึ่งยังไงจังหวะนี้เอารวบตึงซะอย่างนั้นกดเลยกรรมการกรรมการมัวแต่ไปนับเอาแล้วนับหนึ่ง สองโดนพลิกกดกลับหนึ่งสองเจฟฮาร์ดี้ต้องเข้ามาช่วยก่อนโอ้โห เอากรรมการกรรมการนับเดวิดฮาร์สมิธฮะเฮ้ยไปไปนายนายอย่ามายุ่งแมตช์นี้เข้าใจไหมฮะเออเวียงมาเอาเอา เอาแล้วยังไง เอา แล้วเขาเอาเลยเอาเขาเอาเลยแพ้เลย เอาอะไรครับเนี่ย แมทกับเจฟ โอ้โหบทจะจบก็จบแบบงงๆเลยฮะสำหรับโอ้แพ้ ดี คิว ซะอย่างนั้นครับนะเอาแล้วแมตช์อย่างนี้จะจบยังไงอะเนี่ยอ้าวโอ้โห เดอะฮาร์ดี้ครับสามารถเอาชนะไปได้จากการนะครับผมนะอยู่ในเวทีนานเกินไปฮะนี่กำลังจะดีใจเลยอ้าวไทสันคิดบอกแล้วเอาตืบกันซะเลยเฮ้ยจังหวะนี้โอ้ไม่ต้องพูดเยอะพูดพร่ำทำเพลงอะไรฮะนี่เดวิดฮาร์สมิธฮะกับทางด้านของไทสันคิดฮะมานี่อ่ะแน่จัดการมันก่อนเลยละกันเจฟฮาร์ดี้โดนเหวียงมาจับมาใส่เป็นจะ flapjack ฮะ flapjack slingshot กับเชือกซะเลยละกันฮะนี่ โอ้โหอะไรครับเนี่ยอ๋อแมทไอ้อ่ะแมทโดนต่อฮะจังหวะนี้ double suplex กันต่อ double suplex ลงไปครับโดยทางด้านของไทสันคิดแล้วก็เดวิดฮาร์สมิธฮะฮาร์ดไดนิสตี้ฮะกระทืบซาเนี่ยเป็นไงฮะเว้ยพวกเรานะเอ้ยนี่ตืบฟ้าตืบโอ้โห นี่อ่ะไทสันคิดสงสัยแค้นเจฟฮะแค้นเจฟแค้นเจฟนี่แค้นเจฟฮะนี่เป็นไงล่ะตืบตืบตืบยับตืบยับนี่เข้าใจเปล่าฮะโอ้โหอุตส่าห์มีพวกมาช่วยแล้วนะเนี่ยยังจะแพ้เขาเอาอีกปะโถเอ้ยนะเออไทสันคิดโอ้เดวิดฮาร์สมิธบอกอย่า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 ไปยุ่งกับมันเฮ้ยเดี๋ยวพวกเราจะซวยเอานี่เข้าใจเปล่าพวกเราตืบแค่พอเป็นพิธีพอแล้วนะ นี่ครับโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยฮะ ผมก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วแหละ Number One Contender จะเป็นอย่างไรนะครับผมนะ tag team นะฮะ